สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ Random ก็คือไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคลิกมาดูคลิปนี้ก็จะได้รับคำทำนายอันนี้ไปเลยนะคะ จะไม่มีการเลือกกองพี่หินนะคะ หรือว่า pick a card อันนี้คือ Random นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังสงกรานต์แบบไม่คาดฝันคืออะไร คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอย่างมีสตินะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทำนายจากไพ่ที่เนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ Sustenance Guidance Surrender Understanding พระราม พระอินทร์ พระกฤษณะนะคะ Two of Cups, Five of Wands, Six of Pentacles, Three of Wands, Three of Cups, Six of Swords, Knight of Swords, Page of Pentacles โอเคค่ะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นอันดับแรกเลยนะคะ พลังงานจะขึ้นชัดเจนตรงที่ว่าหลังสงกรานต์เนี่ยบางท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับคืนมา บางคนพอกิ่งฟ้าพูดว่าเดิมๆเก่าๆกลับคืนมา บางคนจะนึกถึงแฟนเก่าเลยไม่เสมอไปนะคะ <laughs> มันอาจจะแปลว่าหมายถึงว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้กลับไปเจอเพื่อนเก่ามิตรภาพเดิมๆไปกลับไปทำงานแนวลักษณะคล้ายๆกับเดิมหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆที่มันสมควรจะเป็นของเราก็เหมือนอาจจะต้องเป็นของเราโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นหรือว่าอาจจะแปลว่าอสังหาบ้านรถที่ดิน หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ของล้ำค่าของมีค่า หรือว่ามรดกตกทอดก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนของชิ้นใหญ่ๆ สิ่งที่มั่นคงอะค่ะเหมือนคุณจะต้องได้รับมาโดยปฏิเสธไม่ได้นะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้มีการได้รับอะไรบางอย่างแบบนี้มา มันอาจจะเป็นได้ว่าช่วงเนี้ยหลังสงกรานต์คุณอาจจะต้อง multitasking สุดๆ หรือว่ามันมีโปรเจกต์ล้าน 8,900 ที่เราต้องทำบางคนอาจจะมีหลากหลายงาน หลากหลาย job หรือว่าบางคนมีอาชีพหลักอาชีพเสริม บางคนอาจจะแปลว่า วุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงานหรือแม้กระทั่งเรื่องเรียนมันมีหลากหลายเรื่องที่แบบเราเหมือนแบบมีผุดไอเดียหรือว่าจำเป็นต้องทำหรือว่ามีหลากหลายอย่างที่เราจะต้องดูแลจัดการเยอะเหมือนกันแต่ส่วนมากนะคะบางท่านอาจจะแปลว่ามันมีสิ่งสำคัญมากๆที่เราเหมือนต้องแยกร่างตัวเองออกไป <laughs> เพื่อไปจัดการสิ่งต่างๆแต่กิ่งฟ้าก็พูดคำเดิมว่าคุณสามารถจัดการได้อยู่หมัดแต่มันจะมีคำเตือนที่กิ่งฟ้าขอเตือนนะคะว่า ให้คุณเองระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารต่างๆคือพลังงานมันขึ้นว่าเรามาระวังเรื่องการมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าการเข้าใจอะไรบางอย่างกันผิดนะคะซึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าต้องเกิดขึ้นกับทุกคนฟังอย่างมีสตินะเพราะนี้ทำนายภาพรวมนะคะ เพราะว่าไพ่แค่ขึ้นเตือนฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วอ๋อไพ่อาจจะเตือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างเราแค่เรามาระวังในเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดคำเจรจาการสื่อสารหรือว่าเรามาระวังเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะพูดผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไปโพสต์ผิดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะหรือว่าการมีปัญหากับ เขาเรียกว่าบุคคลบางบุคคลหรือบางคนอาจจะบอกไม่ได้มีปัญหากับบุคคลแต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเอกสารหรือว่าบริษัทหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้แต่อย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะว่า มันเป็นแค่คำเตือน ฉะนั้นเราดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงไม่ใช่ไปตามดวง ไม่ใช่ว่าอาจจะต้องเกิดขึ้นกับคุณเสมอไป แต่เราระวังเอาไว้ไม่เสียหายอะไรนะคะ ฉะนั้นฟังอย่างมีสตินะ อย่างเช่นเดิม ถัดไปสิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกก็คือ คุณจะมีเซนส์มากยิ่งขึ้นในการมองสิ่งต่างๆ หรือมองคนออกมากยิ่งขึ้น เซนส์หมายถึงว่าอะไรในการ เหมือนอาจจะคาดการณ์ว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นด้วยประสบการณ์ด้วยแบบว่าสิ่งที่เราเคยผ่าน experience ต่างๆมานะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เรารู้แล้วคนนี้มาดีไม่ดีเหตุการณ์นี้เราควรไปไม่ควรไป หรือว่าเราอาจจะมีเซนส์ในการที่ว่าสิ่งนี้ฉันอยากทำตรงนี้ ฉันเชื่อว่ามันจะดีแน่นอน คือมันเกี่ยวกับเรื่องคำว่า law of attraction ได้ด้วยคือกฎของแรงดึงดูดนะคะ ความคิดของคุณนะคะสำคัญมากๆ อันนี้คือเตือนเลยนะ ถ้าคุณคิดยังไงมันเป็นแบบนั้นกิ่งฟ้าเข้าใจค่ะ แต่ละวันของมนุษย์เราแต่ละคน แม้กระทั่งกิ่งฟ้าเอง บางทีมันอาจจะเป็นวันดีบ้าง วันไม่ดีบ้าง good day bad days บ้าง แต่พยายามนิดนึงในวันที่มันดี เราก็จะดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาเนาะก็จะมีอะไรแบบอาจจะเจอข่าวดี เจอพลังงานด้านดีๆ เจอเหตุการณ์ดีๆ เจอคนดีๆ เจออะไรบางอย่างที่มันแบบพลิกผันจากร้ายกลับกลายเป็นดีอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันเป็นวันที่มันไม่ค่อยดีหรือ bad days นั่นเองนะคะ เราเองพยายามมองในแง่มุมว่านั่นคือประสบการณ์ที่มันจะสอนเราให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ฉะนั้นอย่าไปมองแง่ร้ายว่า เอ้ยทำไมฉันต้องเจอแบบนี้ทำไมฉันต้องโชคร้ายเจออย่างเงี้ย ห้ามพูดแบบนั้นอย่าไปคิดแบบนั้น คือกิ่งฟ้าไม่ได้บอกให้คุณมาแบบดูเพื่อแบบว่าอุ้ยโลกสวยหลอกลวงตัวเองไม่ใช่ แต่เราต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่มัน perfect 100%ในการเป็นมนุษย์เราอยู่แล้ว อันนี้คือมองคำว่าสัจธรรมชีวิตให้ออกนะคะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ สิ่งที่อยากจะกิ่งฟ้าอยากจะสื่อสารก็คือ อยากให้คุณเหมือนเข้าใจในเหตุการณ์หรือบริบทต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีล้วนแต่เป็นสิ่งดีสำหรับคุณนะคะ เป็นสิ่งดีเก็บเป็นกำลังใจไม่ต้องหลงระเริงกับมัน สิ่งที่มันไม่ดีเก็บเป็น ประสบการณ์เอาไว้สอนเราหรือว่าเอาไว้เรียนรู้นะคะว่าเฮ้ยจุดผิดพลาดเราอะไรหรือว่าเฮ้ยเราไปเจอคนแบบนี้นะแล้วคนแบบนี้ไม่ใช่คนดีนะเราจะไม่เป็นแบบเขาอะไรเงี้ยทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่มันเป็นบททดสอบให้กับเราหรือบทเรียนให้กับเราที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าพูดเลยว่าช่วงนี้คุณจะมีเซนส์มากยิ่งขึ้นในสิ่งต่างๆและเข้าใจหรือว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยผ่านการเรียนรู้ตรงนั้นมานะคะนั่นก็คือประสบการณ์และจริงๆพลังงานไพ่บอกเลยว่าใครที่เปิดมาดูคลิปนี้พลังงานดีมากๆคือสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีมันกำลังหลุดพ้นออกไปนะคะสิ่งต่างๆดีๆกำลังจะเข้ามาแต่ดวงของบางท่านอาจจะมีการ เหมือนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการซ่อมนู่นซ่อมนี่เหมือนเปรียบเปรยให้ฟังนะว่ามันอาจจะต้องแบบเจออะไรบางอย่างที่แบบ อีลุงตุงนางก่อนเสร็จแล้วมันเหมือนจบ หลังจากนั้นจะเจอสิ่งดีๆเหมือนเป็นคำว่าฟาดเคราะห์อะค่ะประมาณนี้เลยเพราะว่าไพ่ขึ้นดีมากๆและบางท่านนะคะช่วงนี้ถ้าใครมี plan นะคะที่อยากจะแต่งงานมั่นหมายอยากจะสร้างครอบครัวต่างๆซื้อบ้านซื้อรถกิ่งฟ้าพูดเลยว่ามีโอกาสมากๆถ้าเราพร้อมเงินพร้อมใจพร้อมเราทำได้ <laughs> นะคะก็สามารถ plan ได้เลยแต่ถ้าบางคนบอกว่ารู้สึกว่ามันไม่พร้อมจริงๆก็ไว้ก่อนนะคะแต่ไพ่แค่บอกว่าสามารถที่จะแบบว่าเดินหน้าต่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้นะคะบ้านรถอสังหาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะหรือบางคนอาจจะบอกว่า ช่วงนี้มันมีแบบมีเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลถ้ากิ่งฟ้าพูดเลยถ้าคุณไม่ได้ผิดพลังงานขึ้นคำว่ายุติธรรมแต่ถ้าคุณผิดก็เป็นตามนั้นนะกิ่งฟ้าพูดเลยกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครพลังงานแค่ขึ้นว่าความยุติธรรมจะตกเป็นของคุณหรือที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานไม่มีใครเห็นค่าเราเลยตอนนี้คนจะมาเห็นในสิ่งที่เราทำหรือเห็นผลงานของเราหรือว่าเราได้รับความยุติธรรมในสิ่งที่ เรากระทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นทำดีคุณได้สิ่งนั้นแน่นอนคุณทำไม่ดีคุณได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะคะและไพ่ก็ขึ้นว่าดวงของคุณมีโอกาสที่จะเดินทางพลังงานมันขึ้นการเปลี่ยนแปลงก็สามารถเป็นการเดินทางได้ด้วยแต่ถ้าบางคนบอกไม่ได้ไปไหนเลยก็จะแปลว่าบางคนอาจจะมีการ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายดูความสวยความงามความหล่อของคุณอะไรอย่างเงี้ยคือหมายความว่าบางคนอาจจะมีการทำหัตถการศัลยกรรมเสริมนู่นเสริมนี่อะไรเงี้ยแล้วแต่เราเป็นสิทธิ์ของเราแค่เลือกแพทย์ที่ไว้ใจได้แต่พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเองหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องความคิดก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่าบางคนอาจจะมี plan ที่จะเดินทาง ไปทำงานไปเรียนหรือว่าไปท่องเที่ยวได้หมดเลยดีทั้งหมดค่ะไปเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นการท่องเที่ยวไพ่ขึ้นคำว่าการไม่อยู่ติดกับที่ไพ่ขึ้นคำว่าชีพจรลงเท้าเราจะดีสำหรับตัวคุณนะคะและดวงชะตาของคุณอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าบอกว่าคำว่าครอบครัวสามารถเป็นได้ว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสพบรักนะคะจะบอกว่าเนื้อคู่ได้ไหมมีโอกาสเจอคู่แท้เลยนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเรื่องคำว่าความรักเนี่ยมันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลจริงๆแต่ถ้าบางคนไม่มีแฟนแล้วมีความสุขจงไม่มีแฟนไปแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากเจอใครสักคนหนึ่งมันเริ่มจากที่จิตของตัวเราเองก่อนตัวเราเองก่อนนะคะถ้าคุณเป็นยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะดึงดูดคนลักษณะแบบนั้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเหมือนคำว่ามันมีโอกาสที่คุณจะดึงดูดคนที่ศีลเสมอหรือว่าคู่แท้มันไม่ใช่แค่เนื้อคู่นะมากกว่าเนื้อคู่คือคู่แท้คุณอาจจะเจอคนที่ใช่คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยใช่จริงๆ เหมาะสมกับเราจริงๆแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่เกี่ยวความรักสามารถเป็นคำว่าหุ้นส่วนได้คำว่าหุ้นส่วนในเรื่องการทำมาหากินการทำงานเป็นได้หมดเลยบางท่านนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะมีแบบ connection มากขึ้นก็ได้นะคะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักเสมอไปก็ได้นะคะแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสไปอีเวนต์งานสังสรรค์หรือพบปะเพื่อนฝูงหรือ reunion กับเพื่อนเจอเพื่อนเก่าเนี่ยดีทั้งหมดไปเลยนะคะแนะนำมากๆแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าในเมื่อกี้กิ่งฟ้าอาจจะเตือนในเรื่องการสื่อสารที่ต้องระมัดระวังเรื่องการผิดพลาดเกิดการทะเลาะได้ใช่ไหมแต่ในเวลาเดียวกันไพ่ก็ขึ้นว่าใครที่ทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการแบบร้องเพลงหรือเปล่งวาจาทุกชนิดเลยอะค่ะต้องใช้คำพูดต่างๆหรือว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะช่วงนี้ดีมากๆดวงจะขึ้นในเรื่องการเจรจาคำพูดนะคะถ้าคุณพูดดีเงินทองอาจจะมีโอกาสเข้ามาหรือว่าคุณเองอาจจะมีแบบ ในเรื่องคำว่าพื้นฐานในเรื่องคำพูดอะทำให้คนเชื่อถือในการพูดหรือการเจรจาของคุณถ้าใครที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะกิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆนะคะ กิ่งฟ้าบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะไม่มีใครวิเศษกว่าใครแต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีหรือว่าช่วงสงกรานต์นะคะจริงๆมันอย่าทำแค่ช่วงเทศกาลเนาะกิ่งฟ้ามองว่าการทำความดีมันทำได้ทุกวันอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เข้าใจแหละเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยคนก็จะนิยมแบบบางคนไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์บางคนอาจจะทำบุญบางคนอาจจะทำความดีในรูปแบบต่างๆกิ่งฟ้ามองว่าไม่จำกัดทำเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าเหมือนเป็นช่วงของการสะสมบุญหรือว่า สร้างฐานบุญให้กับตัวคุณเองกิ่งฟ้าเชื่อนะเสมอนะเรื่องการทำบุญนะถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกบางคนก็จะมีคอมเมนต์ว่าทำบุญค่ะแต่หวังผลอันเนี้ยคือเข้าใจแหละมันมีทุกคนกิ่งฟ้ายังเป็นย้อนไปเมื่อแบบช่วงวัยรุ่นกิ่งฟ้า ยอมรับตรงๆว่าเฮ้ยกิ่งฟ้าทำบุญแล้วหวังว่าอยากให้ชีวิตดีนู่นนี่นั่นดีแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นอันนี้ย้อนไป10กว่าปีเนาะ แล้วกิ่งฟ้าก็มองว่าการทำบุญแบบนั้นอะที่หวังผลอะถามว่าทำปุ๊บขอพรปุ๊บเนี่ยได้บุญไหมมันได้แต่ได้ไม่เท่ากับคนที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆพระอาจารย์กิ่งฟ้าเลยสอนกิ่งฟ้าเสมอตั้งแต่นั้นมาว่าทำบุญแล้วหันหลังกลับ ทำบุญแล้วหันหลังกลับคืออะไรทำแล้วคือทำเลยแล้วทำต้องไม่เดือดร้อนตัวเราเองด้วยนะเราก็ทำแล้วแบบคือไม่ว่าเขาจะดีกับเรากับแม่เราเต็มใจทำนะตอนนั้นคือจบเราจะไม่มีคำพูดนะกิ่งฟ้าเลิกใช้คำพูดแล้วทำบุญคนไม่ขึ้นกิ่งฟ้าเลิกพูดเลยเพราะว่าพระอาจารย์สอนมาเสมอว่าทำบุญมันทำด้วยจิตบริสุทธิ์อ่ะมันได้บุญยิ่งกว่าหรือมันนั่นมันคือการทำบุญที่แท้จริงนะคะอันนี้คือจากประสบการณ์กิ่งฟ้าเลยบอกว่าถ้าคุณทำบุญได้แท้จริงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆพลังงานดีๆดึงเข้ามาหาคุณเยอะมากแต่บางทีคนเราอะค่ะมันมีดวงขึ้นดวงแบบเขาเรียกขึ้นลงขึ้นลงเนาะชีวิตของมนุษย์เรา กิ่งฟ้าเลยบอกว่ายามที่เราเกิดปัญหาหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าชีวิตมันผันแปรแบบไม่ค่อยโอเคมันจะเหมือนแบบฐานบุญบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยหนุนเราเหมือนประหนึ่งไว้ให้เหมือนเราจะตกอะแต่ตกไม่สุดเข้าใจไหม มันก็จะเหมือนมีอะไรเหมือนประหนึ่งอะไรมารองรับเรานิ่มๆเบาะรองรับเรานิ่มๆอะไรเงี้ยชีวิตเราอาจจะขรุขระช่วงนึงแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะคะแต่ ว่าผ่านเร็วมากๆ ถ้าใครที่ทำบุญกุศลดีมาโดยตลอด กิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นเสมอนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณทำต่อไปนะ ถ้าใครทำแล้วท่านพูดยังไม่ทันกับคำกิ่งฟ้าเปิดใบแรกมาเป็นไพ่นี้เลยคำว่าให้ทานถ้าจะทำบุญอะไรช่วงนี้นอกจากเราปฏิบัติธรรมหรือว่าเราไปทำบุญตามเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะ หรือถ้าทำบุญแล้วแต่เราเลย ช่วงนี้ก็เน้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องทำบุญทำทานทั้งกับเพื่อนมนุษย์กันเอง แล้วก็สรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิช้างหมาแมวสรรพสัตว์อื่นๆที่เป็นหมาจรแมวจรหรือว่าอื่นๆก็ได้หมดเลย แต่ทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะยิ่งดีต่อตัวคุณทำทานสามารถเป็นคำว่าบริจาคเสื้อผ้า หรือว่าของที่แบบยังสภาพนางฟ้าให้กับผู้อื่นก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยไปบริจาคแล้วแต่เรานะคะ เอาที่เราสบายใจเราทำแบบไหนรู้สึกว่าไม่ขัดใจเราหรือเราไม่เดือดร้อนตัวเราทำได้ หรือว่าทำบุญกับหมาแมวสรรพสัตว์จะยิ่งดีต่อตัวคุณอะและอย่างที่กิ่งฟ้าพูดเนี่ยเรื่องคำพูดคำเจรจา ถ้าคุณพูดดีนะคำพูดของคุณจะเหมือนมนต์สะกดมีเสน่ห์ทางคำพูดมากๆ สามารถสร้างเม็ดเงินหรือสร้างเงินสร้างทอง หรือว่า ถ้าใครสมมติเปรียบเปรยว่าแบบเฮ้ยต้อง present งานโปรเจกต์ต่างๆ ผ่านฉลุยแน่นอนนะคะลูกค้า approve แน่นอน <laughs> หรือบางคนบอกว่าต้อง present งานหรือเรียนอะไรอย่างเงี้ยหน้าชั้นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ดีผ่านแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ช่วงนี้จะบอกเลยว่าวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์ถ้าพูดดีจะเป็นสิ่งดีๆเข้าตัว ถ้าพูดไม่ดีสิ่งไม่ดีก็เข้าตัว แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยสนับสนุนคอย back up คุณดีมากๆ หรือว่าช่วงนี้คุณอาจจะเจอกำลังใจดีๆบางคนอาจอย่างที่กิ่งฟ้าบอกก็คืออาจจะเจอแบบคู่แท้เจอคนที่ศีลเสมอเจอใครสักคนหนึ่งที่ปลอบใจเราดีมากๆ หรืออาจจะแบบจากเพื่อนกลายเป็นแฟนเป็นได้หมดเลยนะคะบางคนอาจจะแบบ มีเพื่อนมาชอบหรือว่าแอบชอบเพื่อนเป็นได้หมดเลยนะคะกิ่งฟ้ามองว่าถ้าวันหนึ่งในกรณีเราเป็นฝ่ายไปชอบเขาวันหนึ่งถ้าเราพร้อมแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นไงอย่างน้อยเราได้บอกความรู้สึกก็บอกไปได้ค่ะไม่แน่ช่วงนี้คำพูดของคุณมันเด่นไงแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกเราต้องยอมรับด้วยว่าผลมันอาจจะ 50-50 เราไม่รู้ได้เนาะแต่ถ้าบางคนในกรณีแบบว่าเฮ้ยมีเพื่อนมาชอบเราแล้วเพื่อนเขาดีกับเรามากๆบางทีความรู้สึกของเราอาจจะเปลี่ยนผันก็ได้นะแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนเสมอไปในรูปแบบความรักแต่กิ่งฟ้าแค่บอกเฉยๆว่าบางคนอะปลอบกันไปปลอบกันมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็นคนที่คุยกันช่วงระยะเวลาหนึ่งไปไปมามันผันแปรเป็นคำว่าเป็นคู่กันได้แล้วก็ผันแปรเป็นคู่แท้หรือเป็นคนที่ศีลเสมอกันได้ในอนาคตนะคะช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องระบบสายตาในเรื่องปวดหัวปวดศีรษะนะคะแล้วก็ระวังเรื่องระบบภายในถ้าคุณผู้หญิงไปตรวจภายในบ้างหรือว่าระวังในเรื่องระบบเลือด นะคะทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายระบบเลือดหรือว่าพวก ความดันนะคะ หรือว่ามันเป็นภายในของเราที่มันมองไม่เห็นน่ะบางทีเราควรตรวจเช็คภายในของเราบ้างทั้งคุณแบบเขาเรียกตรวจเช็คสุขภาพเนาะ ปีละครั้งบ้างก็ดีนะคะแล้วช่วงนี้เรื่องอีกอย่างคือในเรื่องเงินเรื่องทองกิ่งฟ้าจะมองว่าไพ่ขึ้นทำมาค้าขึ้นฉะนั้นเงินของคุณค่อนข้างไปได้เรื่อยๆโฟลว์ไปเรื่อยๆบางคนมีเงินเขาเรียกว่าพอที่จะทำแบบบริจาคก็ได้หรือว่าเราบอกว่าไม่ได้มีมากแต่เราอยากบริจาคเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะทำก็ทำได้ค่ะแต่ไพ่จะบอกว่าเงินทองของคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆแต่บางคนอาจจะต้องใช้เงินไปการซ่อมนู่นซ่อมนี่การซื้อหรือลงทุนอะไรก็ ใช้เงินอย่างมีสติและการวางแผนการเงินดีๆและการแต่เงินของคุณอ่ะไพ่ขึ้นทำมาค้าขึ้นมันแปลว่า flow หมุนเงินคล่อง อาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไปแต่ก็จะหามาได้เรื่อยๆนะคะชีวิตของคุณนะคะไพ่ขึ้นเหมือน Three of Wands ขึ้นมาแล้วไพ่ขึ้นคำว่าเดินหน้าต่อการเดินไปข้างหน้าการ ไม่อยู่ติดกับที่หรือว่าการ move on จากอะไรบางอย่างบางคนอาจจะบอกเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมาอาจกำลัง move on หรือว่าเพิ่งเสียใจจากบางสิ่งบางอย่างมาตอนนี้กำลังจะ move on นะคะกิ่งฟ้าก็พูดเสมอทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้พูดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วช่วงนี้ขอเตือนคนหน้ากลัวกับผีก็คือแปลว่าอะไรอย่าไว้ใจคนง่ายอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราทุกอย่างต้องรอบคอบกิ่งฟ้าถึงเตือนเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆหรือว่า ในเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครกับใครฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงด้วยละกันแล้วก็อย่าไปคลิกลิงก์แปลกนะคะพวกมิจจี้มิจฉาชีพมันเยอะอยู่นะคะช่วงนี้มันก็ระบาดเอาจริงๆไม่ใช่ช่วงนี้ทุกช่วงระบาดนะคะเราต้องระวังกันเองมันแก้ไขพวกเขาไม่ได้หรอกใครทำยังไงได้แบบนั้นค่ะกิ่งฟ้าพูดเสมอนะคะชีวิตของคุณช่วงนี้นะคะไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนะมันอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะอาจจะแบบบางสิ่งบางอย่างดีๆจะเข้าอย่างรวดเร็วฉะนั้นช่วงนี้ต้องรีบกอบโกยสิ่งดีๆเข้ามานะคะแต่สิ่งที่มันไม่ดีก็จะออกไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วช่วงนี้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกผู้ใหญ่ค่อนข้างอุปถัมภ์ค้ำชูคุณดีมากๆและถ้าใครหมั่นทำความดีหรือหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิสิ่งดีๆคุ้มครองจริงๆนี่คือเหมือนเขาไพ่คือขึ้นพลังงานแบบย้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะคะไม่ได้ตั้งใจจะพูดซ้ำนะแต่ไพ่ขึ้นแบบนั้นนะคะและไพ่ขึ้นดูแลเลี้ยงดูอีกแล้วเห็นไหมการอุปถัมภ์ค้ำชูถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกหรือสรรพสัตว์เลี้ยงต่างๆสามารถมีได้หรือช่วงนี้บางคนอาจจะโฟกัสที่บุตรลูกสรรพสัตว์เลี้ยงโฟกัสที่บริวารหรือโฟกัสที่การทำงานลูกน้องการสร้างบริษัทอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยมันเหมือนมีการโฟกัสกับสิ่งบริวารต่างๆสิ่งอะไรที่มันอยู่ภายใต้อาณัติของเรานะคะและไพ่ขึ้นใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับ คลิปนี้เลยนะคะการสร้างโอกาสโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วผู้ชายคนนี้กำลังปั่นจักรยานมีเงินว่อนเลยมันแปลว่าช่วงนี้ค่อนข้าง flow หลายๆอย่างในชีวิตและอย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าอยากจะทำอะไรสำเร็จบุกลุยเราได้รับชัยชนะคุณแค่อย่าขี้เกียจจะทำอะไรทำเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนนะคะการหาเงินหรือเรื่องต่างๆนะคะคือจะบอกว่าอีกหนึ่งอย่างถ้าใครจะเรียนนะคะเรียนต่อต่างประเทศเรียนภาษาเพิ่มเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือเรียนแบบว่าเป็นแบบ งานอดิเรกหรือเรียนปริญญาต่างๆต่อช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีนะคะถ้าเราพร้อมมีเวลาก็เรียนเพิ่มได้แต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังเรียนแปลว่าเรียนค่อนข้างหนักนิดนึงฉะนั้นพยายามแบ่งเวลาให้ชัดเจนหน่อยละกันนะคะถ้าใครจะไปเรียนต่อต่างประเทศไปได้เลยถ้าทุกผู้อย่างพร้อมไปได้เลยเพราะว่าไพ่ขึ้นดีมากถ้ายิ่งไปเรียนต่อต่างประเทศหรือเรียนภาษาเพิ่มเติมหรืออะไรที่มันแบบ รู้สึกว่าเหมือนคือไพ่มันขึ้นลักษณะ international ต่างๆค่ะดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นชีวิตของคุณช่วงนี้มันมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาจงอย่าลืมที่จะคว้าโอกาสตรงนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งละทิ้งโอกาสจงลองทำในสิ่งใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่เคยลองทำหลังจากปีใหม่ไทยนี้กิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแต่มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่เราอาจจะต้องจัดการอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งนั้นจะทำให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวฉะนั้นขอเป็นกำลังใจทุกท่านขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีอะไรที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป จงมีสติทุกย่างก้าวแล้วก็อย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวแต่ไม่เคยส่งต่อเลย แล้วก็หมั่นทำความดีในรูปแบบต่างๆ โดยที่เราไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านมากๆจริงๆค่ะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะอ้ออีกหนึ่งอย่างถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปนะคะที่เป็น12 ราศี Timeless ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำมากๆนะคะเป็น special คลิปให้กับแฟนช่องหรือคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ เป็นอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณหลังสงกรานต์นะคะ เป็นสัญญาณดีมาแล้วนะคะเนี่ยกิ่งฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description สามารถไปรับชมกันได้ถ้าใครยังไม่ไปรับชมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ในตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ